ราศีพฤษภการงานมีแก้แต่มีความก้าวหน้า การเงินดีมีรายได้เสริม ความรักดีสุขสมหวัง สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ พยากรณ์ดวงรายปักษ์กันนะครับในสัปดาห์นี้ขอเป็นเริ่มต้นช่วงวันที่ สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนก็ต่อจากคลิปสัปดาห์สัปดาห์เดือนที่แล้วนะครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวน ชาวลัคนาราศีพฤษภ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่าพฤษภการเงินดี รักสมหวัง หรือว่าท่านต้องการพรอันใดอันประเสริฐก็ขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และขอให้ท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ สัปดาห์นี้พยากรณ์เรื่องของวาสนาการงานการเงินแล้วก็ดวงความรักนะครับเป็นดวงรายปักษ์นะครับดูที่ดาววาสนากันก่อนนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภมีดาวพระศุกร์นะครับ เป็นดาววาสนาดาวเจริญตนุนะครับ ก็ดาวฟื้นกำลังเป็นอย่างยิ่งแล้วครับ นับจากเดือนที่แล้วซึ่งถอยหลังแล้วก็ต้นเดือนนะครับช่วงปลายเดือนนี้ดาววาสนาของท่านเนี่ยจะกลับมาฟื้นอย่างแท้จริงแล้วครับวาสนา เป็นดาวพระศุกร์ตำแหน่งเป็นอยู่ที่เรือนสาชะเป็นตำแหน่งราชาโชค แล้วก็ปฐมเกณฑ์ด้วยเกณฑ์เนื้อหอมเกณฑ์มีผู้นิยมชมชอบวาสนากลับมาฟื้นเต็มกำลังนะครับทำกิจงานการใดก็มักมีคนนิยมมีคนช่วยเหลือนะครับ เรื่องของการค้าขายก็นับจากนี้ไปโดดเด่นเฮงปังแน่นอนนะครับดาววาสนาอยู่ที่เรือนสาชะ คุณมักมีคำพูดคำจาที่ดี มีเครดิตที่ดีครับมีเครือข่ายที่ connection ที่ดีครับทำกิจงานการใดก็มีคนนิยมมีคนช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับ ดาวพระศุกร์เป็นดาวจุเรือนอริด้วยนะเป็นความหมายดีนะครับ หมายถึงคุณมีโชคดวงทางด้านการแข่งขันครับช่วงนี้กิจงานการใดยากๆคุณทำได้ งานเก่าๆเดิมๆเดือนที่แล้ว ต้นสัปดาห์ต้นเดือนนี้ติดขัดล่าช้า กลางเดือนแล้วก็ปลายเดือนจะผ่านไปได้หมดนะครับหยิบจับปรับปรุงทำได้หมดครับ แล้วก็มองเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นนะครับท่านใดที่เป็นโรคไม่มากแต่ไม่หายสักทีนะครับ รักษาจริงๆจังจะหายได้เร็วนะครับ นับจากวันที่ สิบแปด กันยายนเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระอาทิตย์นะครับย้ายมาแล้วนะครับ เป็นดาวเจริญพันธุนะครับ มาครองตำแหน่งอยู่ที่เรือนปุตตะก็ถือว่าดีนะครับสำหรับท่านใดที่ มีครอบครัวมี บุตรบริวารอยู่ช่วงนี้ก็สนับสนุนคนดีนะครับ มีความสัมพันธ์ที่ดีกันในครอบครัว ท่านใดที่อยากจะวางแผนนะครับในการ เป็นเจ้าของมีโอกาสสูงนะครับ เก็บหอมริบได้แล้วก็มีโชคทางด้านความสำเร็จทางด้านการเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของรถยนต์เจ้าของที่ดินด้วยนะครับท่านใดความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวแล้วก็มีโอกาสสูงครับ จะได้รับสิทธิประโยชน์หรือว่ามรดกทรัพย์สินนะครับ ดาวพระศุกร์ช่วงดาววาสนาของคุณนะครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นไปจะย้ายราศีแล้วนะครับ มาครองตำแหน่งอยู่ที่เรือนพันธุก็ชัดเจนอีกนะครับว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะครับ เป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็สำคัญด้วย วาสนาจะกลับมาฟื้นเต็มกำลังอีกรอบนะครับวันที่ ยี่สิบแปดนะในเรื่องของ การได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางอย่างบางท่านก็อยากจะ ย้ายงานมีเปลี่ยนงานใหม่หรือว่าที่ทำงานเดิมแต่โยกย้ายตำแหน่งแล้วก็ดีขึ้นนะครับถือว่า เป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองครับเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ทั้งนี้ครับดาวพระศุกร์นะเป็นกำลังปกติเป็นเจ้าเรือนอริด้วยอยู่เรือนพันธุช่วงนี้ก็แนะนำว่ายังไงซะก็ต้อง ตรวจตาให้ดีนะครับท่านไหนที่มีบ้านนะดูแลความปลอดภัยให้มิดชิดหรือว่ามีรถยานพาหนะก็ตรวจตาอาจจะมีเกณฑ์ต้องซ่อมแซมนะครับ เปลี่ยนอะไหล่รถยานพาหนะรถยนต์ด้วยนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีครับทำให้เราเนี่ยได้ระมัดระวังแล้วก็จะได้เดินทางปลอดภัยนะครับ ต่อที่ดวงการงานครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับมีดาวพระราหูนะเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับช่วงนี้ก็ ยังเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งที่เรียกว่าเทวีโชคครับอยู่เทนวินาศคือการงานมันก็ยังมีคนช่วยเหลือนะเพราะว่างานอาจจะมีติดขัดอุปสรรคล่าช้าอยู่บ้างนะครับแต่มีคนช่วยเหลือครับในการทำกิจงานการใดก็แล้วแต่ทำงานให้เต็มที่ครับอาจจะเหนื่อยหน่อยใช้เวลาหน่อยแต่ความสำเร็จรออยู่แล้วหรือว่ามีคนนิยมมีคนช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับ ซึ่งไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าดาวพระพุธก็กลับมาฟื้นแล้วนะครับเป็นดาวจุลปุตตะของคุณด้วย เรื่องของการทำงานท่านใดที่ทำงานบริษัททำงานองค์กรเนี่ย จะมีคนช่วยเหลือเป็นพิเศษโดยเฉพาะคนอายุน้อยกว่าหรือว่าลูกน้องบริวารจะช่วยเหลืองานคุณดีนะครับเพราะดาวกลับมาฟื้นแล้ว ท่านใดค้าขายอยู่ช่วงนี้ก็ ต้องดูแลนะครับเรื่องของกลุ่มลูกค้าเดิมนะครับพยายามรักษาให้ดีนะครับแต่แนะนำว่าจัดโปรโมชั่นก็ดีนะโดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้ารายใหม่เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะกลับมาฟื้นแล้วนะครับดาวพระพุธจัดโปรโมชั่นสินค้าตัวใหม่บริการตัวใหม่ลูกค้ารายใหม่นิยมแล้วก็ซื้อของคุณแน่นอนนะครับ ดาวพระเสาร์ครับเจริญสุภะท่านใดทำงานบริษัทองค์กรก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือดีอยู่นะครับเรื่องของการงานเพียงแต่อาจจะต้อง ขอความช่วยเหลือมากเป็นพิเศษนิดนึงครับเพราะว่าช่วงนี้ดาวพระเสาร์ถอยหลังนะครับก็แต่เป็นดาวที่ตำแหน่งที่ให้คุณนะครับการทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องใส่ใจกันให้มากนะครับ ดาวพระจันทร์ครับดาวเจ้าเรือนการสังคมนะครับในเดือนนี้ก็ย้ายครึ่งเดือนนี้ย้ายราศีอยู่หกครั้งครับเรามาดูช่วงเวลาที่ที่สัมพันธ์แล้วก็ต้องระวังบางช่วงนะครับ ช่วง นะครับช่วงที่ยี่สิบ ถึงยี่สิบเอ็ดครับช่วงนี้ดาวอ่อนกำลังนะครับเรื่องของการสังคมในการทำงานบริษัทองค์กรนะครับพยายามสื่อสารกันให้ดีนะครับในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆในเพื่อนร่วมงานนะครับโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานที่ต่างเพศกับคุณอาจจะสร้างปัญหาให้ได้นะครับหรือว่าสื่อสารกันไม่เข้าใจการทำมาค้าขายก็พยายามสื่อสารกับลูกค้าให้ดีครับเรื่องของ ลูกค้าต่างเพศกับคุณนะครับบางครั้งอาจจะ เข้าใจผิดกันได้นะครับถ้าเป็นการขายของก็เลือกได้ก็เลือกเสนอให้ขายให้กับลูกค้าเพศเดียวกันดีกว่านะครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ครับช่วงนี้ก็อยู่ที่เรือนมรณะครับเรื่องของการสื่อสารก็ระมัดระวังเอกสารสัญญาต่างๆถ้าเป็นช่วงเวลาของการดีลงานสำคัญ งานนัดลูกค้าถ้าเลื่อนได้ก็เลื่อนนะครับถ้าเลื่อนไม่ได้ก็เลี่ยงช่วงเวลาหรือว่าเตรียมการเอกสารให้ดีๆนะครับอาจจะผิดพลาดหรือว่าไม่ค่อยสำเร็จผลที่เราวางไว้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นการเดินทางไกลก็แนะนำให้ ให้ระมัดระวังนะครับดูแลกฎวินัยจราจรหรือว่าถ้าเลื่อนได้ก็เลื่อนจะดีกว่านะครับ แล้วก็โดยรวมก็ถือว่าที่เหลือดีแล้วนะครับ เรื่องของการงานโดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ กันยายนครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างยิ่งนะครับคำพูดคำจาเจรจาสิ่ง งานการใดก็แล้วแต่มักมีคนเชื่อถือแล้วก็ผ่านได้ง่ายหมดนะครับ โดยเฉพาะการดีลงานสำคัญใหญ่ๆในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ถือว่าคุณโดดเด่นแล้วก็มีเกณฑ์สูงที่จะเป็นผู้ชนะได้รับคัดเลือกนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระพุธเจ้าเรือนปุตตะก็ย้ายราศีมาครองตำแหน่งที่เข้มแข็งที่ว่าอุดแล้วก็เกษตรด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีเกณฑ์ที่โดดเด่นที่สุดในเรื่องของการเจรจาทุกเรื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆคุณทำได้ดีนะครับ สามารถใช้เวลาช่วงนี้นะครับในการเสนอโปรเจกต์โครงการแล้วมีโอกาสผ่านแล้วก็ความดีความชอบเป็นของคุณนะครับ ต่อที่ดวงการเงินครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภมีดาวพระพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับช่วงนี้ วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินคุณก็กลับมาฟื้นแล้วครับเดี๋ยวอยู่ที่เรือนพันธุด้วยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ การทำมาหารายได้นะครับ การเงินโดยเฉพาะงานที่ต้องใช้การเจรจาการทำมาค้าขาย การติดต่อประสานงานนะครับช่วงนี้ทำงานการค้าขายได้ดีมากนะครับ คุณ รับส่งสินค้าก็ดีนะครับ หรือว่ากลุ่มนำเข้าส่งออกธุรกิจการค้าขายทุกอย่างช่วงนี้ถือว่ารายได้เข้ามาดีแน่นอนนะครับ ท่านใดทำงานบริษัททำงานองค์กรโดยรวมก็ การเงินปกติดีนะครับ รวมแล้วมองเรื่องของรายได้พิเศษก็ถือว่ามีครับเพราะว่าดาวเป็นตำแหน่งราชาโชคก็หมายถึงว่า งานธรรมดาเนี่ยแหละที่คุณทำ อาจจะมีเกณฑ์ได้ช่วยเหลือคนช่วยเหลืองานแล้วก็ได้รับรายได้พิเศษ บางครั้งก็เป็นเรื่องแบบของของกำนันสินน้ำใจด้วยนะครับ และนับจากวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเป็นต้นไปนะครับ อีกครึ่งเดือนนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภเรื่องของการเงินก็จะกลับมาดีอีกอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่เรียกว่าเกษตรแล้วก็อุด ถือว่ารายได้ของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยโดดเด่นที่สุดใน สิบสอง ราศีด้วยนะครับ ส่วนมาดูเรื่องของรายจ่ายครับ รายจ่ายภาพรวมก็ถือว่าบริหารจัดการได้นะครับ วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบแปด ถือว่าคุณบริหารจัดการได้ดีนะครับ รายจ่าย ภาพรวมก็ยังปกติดีนะครับ แล้วก็ ยี่สิบแปด กันยายนเป็นต้นไปนะครับ จนถึง สิ้นเดือนเลยนะครับ แล้วก็จนถึงเดือนตุลาเลย อาจจะมีรายจ่ายเพิ่มเติมบ้างนะครับเรื่องของการดูแลความสุขให้กับคนในบ้านครับ หรือว่าท่านใด มีครอบครัวอยู่อาจจะมีรายจ่ายเพิ่มเติมส่วนนี้นะครับ แต่ภาพรวมเรื่องของรายได้ของคุณดีอยู่แล้วนะครับ วางแผนให้ดีครับ มีเงินเหลือกินและเก็บเป็นทรัพย์สินได้นะครับ ดวงความรักครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ มีดาวพระอังคารนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิครับ คู่ครองคนรัก ตลอดเดือนนี้ครับก็ถือว่าเข้มแข็งนะครับ ในช่วงปลายเดือนนะครับ ถือว่าตำแหน่งดีครับ ท่านใดที่มีครอบครัวมีแฟน มีคนรักอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่า ความรักใส่ใจกันมากนะครับ รู้สึกว่าจะเนื้อเต้นหรือว่า เหมือนเจอกันครั้งแรกๆนะครับ ส่งเสริมกันดีนะครับ ใส่ใจกันให้มาก ชาวลัคนาราศีพฤษภลองเอาใจใส่แฟนให้มากครับ มีเกณฑ์ที่จะรักกันดีแล้วก็ พร้อมเปย์พร้อมโอนให้กับคุณด้วยนะครับ ส่วนท่านที่ยังโสดครับดูที่ดาวพระพุธประกอบแล้วก็ดาวพระศุกร์นะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าความรักภาพรวมดีครับ ดาวพระศุกร์คุณจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษครับ ท่านใดที่ยังโสดนะครับ มีคนเข้ามาอาจจะพบเจอจากการทำงานนะครับ หรือว่ามีเพื่อนร่วมงาน คนรู้จักแนะนำให้รู้จักกันนะครับ แล้วก็ดาวรักใหม่ก็ถือว่าเปิดแล้วนะครับ มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาแล้วก็คุยกันได้เข้ากับทางครอบครัวหรือญาติฝ่ายเราได้ หรือมีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่มีภูมิลำเนาถิ่นฐานบ้านเกิดใกล้เคียงกันนะครับ เข้ามาแล้วก็ถือว่าส่งเสริมกันดีครับ ลองเปิดใจพูดคุยกันได้ครับ
กระผมขอเป็นสะพานบุญ ขอเชิญชวนกัลยาณมิตรผู้มีบุญสัมพันธ์ทุกท่าน ร่วมทำบุญวัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมบุญเจ้าภาพ ติดลายม้าต่างไหม หน้าบันและรอบพระอุโบสถ ตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ของทุกท่าน เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปครับ รายละเอียดติดตามได้ที่เพจวัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และกระผมขอกราบอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่านในครั้งนี้ครับ
สรุปดวงรายสัปดาห์ครับแก้ไขนะครับ สรุปดวงรายครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภครับเขาบอกว่าการงานอ่ะอาจจะมีแก้อยู่บ้างนะครับ แต่คุณผ่านได้แล้วก็มีความก้าวหน้านะครับ การเงินภาพรวมถือว่าดีมากๆเลยนะครับ รายได้โดดเด่นเป็นอย่างยิ่งนะครับ ความรักโดยรวมถือว่าดีแล้วก็สุขสมหวังครับ ท้ายนี้ครับกระผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีพฤษภพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่าพฤษภการเงินดี รักสมหวัง และขอให้ท่านมีการเงินที่ดี มีทรัพย์สิน ความรักดีสุขสมหวัง ตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ